ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing ครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่อง Unbox เอกชิ้นนี้เลยนะครับผมจากทางของสยามอินเตอร์คอมิกเนื่องจากว่าผมได้ทำการสั่งซื้อหนังสือเซต1เซตครับผม1แพ็คเซตเลยเนาะในราคา903 บาทท่านผู้ชมพอจะเดาราคาได้ไหมครับผมเอ๊ะ903 บาทคุ้นๆนะจริงๆท่านผู้ชมอาจจะรับทราบกันมาแล้วด้วยครับผมจากทางด้านของตัวสยามอินเตอร์คอมิกครับผมเขาช่วงปัจจุบันนี้นะเขามีโปรโมชั่นครับผมลดเพิ่มอีก150 บาทโอ้โหใครที่ดองกันไว้ใครที่เล็งกันไว้ครับผมเรื่องไหนน่าอยากอ่านเรื่องไหนน่าสนใจเนี่ยผมว่าช่วงนี้แหละครับผมเป็นช่วงของการฟาร์มหนังสือแล้วเองครับผมไปลุยกันได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ครับผมเนื่องจากว่าสั่งมาแล้วก็เก็บโค้ดนั้นไว้ใช้กับตัวสินค้าชนิดหน้านั่นเองเนาะส่วนทางด้านกล่องนี้ครับผมก็เป็นทางด้านของตัวรักลวงป่วนใจนั่นเองครับผม25เล่มจบเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมพยายามหามาอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อจริงๆจังๆเลยเนื่องจากว่าบางเรื่องครับผมตัวเล่มเนี่ยมันก็จะขาดหายไปอย่างเช่นเล่มที่2เนาะที่ขาดหายไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโอเคแหละในครั้งนี้นี่คือสยามเขามีแพ็กเซตมาให้รวมเลยในราคา903 บาทเนาะก็อาจจะเป็นโปรโมชั่นที่มีแต้มสันนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าราคา903 บาทแพ็กเซตครบทุกเล่มเลยเนี่ยกับตัวการแต้มสันเนี่ยจะน่าอ่านขนาดไหนครับผม แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับทางด้านของรักลวงป่วนใจนั่นเองครับผมก็คือ Nisekoi เนาะทั้งหมด25เล่มจบครับเท่าที่ดูนี่คือหนังสือก็ไม่ได้มีสภาพเลวร้ายนะอ้ออันนี้เล่ม2คือเล่มที่เป็นประเด็นกันอยู่นั่นเองครับเนื่องจากว่าเล่มที่2เนี่ยเป็นเล่มที่มันขาดตลาดในช่วงก่อนหน้านี้เนาะผมคิดว่าน่าจะขาดตลาดมาหลายปีแล้วแหละปัจจุบันนี้ก็ทางสยามได้ทำการ reprint เรียบร้อยแล้วนะครับผมค่อนข้างดีใจครับเนื่องจากว่าการพิมพ์ใหม่ในลักษณะนี้ครับผมเป็นการซีลแบบสุญญากาศเนาะก็คือปิดมิดชิดรอบด้านเลยผมก็เลยรู้ครับผมว่าเป็นตัวพิมพ์ใหม่เนาะเพราะว่าเนี่ยครับผมก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้แล้วด้านล่างก็จะมีเอ๊ะอันนี้ผมก็ไม่เห็นแต้มสันนะ <laughs> โอเคแต่เล่มที่3ผมก็จะเริ่มมีแต้มสันครับผมเล่มนี้ก็คือ 2/44 อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกเลยดึงสวยดึงโอเคครับอันนี้คือรหัสโค้ดที่พนักงานทางด้านสยามอินเตอร์คอมิกครับผมให้ผมมา <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรแต่มันค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าบริเวณด้านล่างท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันครับผมว่ามันจะเป็นขอบการแต้มสันเนาะที่ผมเห็นมานะตอนนี้ก็คือผมจะมีแต้มสันแค่เล่ม3ถัดไปเนาะเพราะว่าตั้งแต่เล่ม1เล่ม2ผมก็ไม่ค่อยเจอเล่ม2นี่ผมยังโดนเลยนะ ก็ถือว่าโอเคครับผมสภาพหนังสือของผมไม่แย่เลยนะผมใช้คำว่าไม่แย่เลยและค่อนข้างไปทางดีด้วยซ้ำครับผมเพราะว่าพอเปิดอ่านออกมาแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือไม่มีคราบน้ำไม่มีรอย ขี้ดินหรือว่าไม่มีตัว dirt ต่างๆเนี่ยผมมองว่าโอเคครับผมมองว่าโอเคเลยผมอ่านได้สบายเลยครับไม่มีปัญหาโอ้เนี่ยครับผมอาจจะมีปัญหาซีลกินปกเล็กๆน้อยๆแต่พอขยับแล้วก็ปกติดีครับเพราะฉะนั้นการันตีครับผมว่าสั่งช่องทางของที่เป็นแพ็กเซ็ตลดราคาของทางด้านสยามอินเตอร์คอมิกยังไงก็คุ้มครับผมและที่สำคัญยังมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผม P20 สามารถใช้ได้ด้วยใช่ไหมก็ถือว่าประหยัดตังเรากันไปได้ค่อนข้างดีเลยครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ทางด้านของสยามอินเตอร์คอมิกครับผมหรือว่าร้านยักษ์ช็อปนะเขามีโปรโมชั่นครับผมก็คือส่งฟรีครับผมตั้งแต่700 บาทยอดซื้อสั่งขึ้นไปนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่รวมๆตัว Product หรือว่าสินค้าเนี่ยได้เกิน700 บาทการันตีส่งฟรีแน่นอนครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของทางด้านของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกที่ค่อนข้างแจ๋วมากเลยเวลาผมซื้อทีเนี่ยก็700 บาทขึ้นไปเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยมาแนะนำโปรโมชั่นตรงจุดนี้ให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบด้วยซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วก็รับทราบกันมานานกว่าผมด้วยซ้ำเนาะ <laughs> ก็นี่ครับผม25เล่มจบก็เรามาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องกันบ้างนะจริงๆเนี่ยก็เป็นมินิรีวิวไปหน่อยนึงด้วยเลยก็ได้นะครับผมเนื่องจากว่ารักลวงป่วนใจหรือว่า Nisekoi ครับผมเป็นหนึ่งในตำนานรักในสมัยก่อนนู่นเลยเนาะหรือเรียกว่า love comedy รุ่นบุกเบิกก็ว่าได้ครับผมเนื่องจากว่าเป็นการที่เราเริ่มเห็นครับผมตัวละครหัวสีก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับผมเราจะเริ่มเห็นตัวละครหัวสีต่างๆเริ่มมีการแบ่ง route เริ่มมีการเชียร์หรือว่าอวยเรือนั่นเองเนาะเป็นคำที่เราจะใช้กันเพราะฉะนั้นทางด้านของ Nisekoi ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังสือการ์ตูน love com ที่ผมมองว่าอยากให้มองมีเก็บไว้ส่วนตัวผมก็อ่านแล้วเรียบร้อยครับผมแต่ว่าก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันมีสะสมไว้ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีเด็กๆหรือว่าผมอาจจะมีน้องๆต่างๆที่อยากจะอ่านเนี่ยเราก็สามารถมีให้อ่านได้หรือว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเราอยากหวนกลับมาอ่านหนังสือการ์ตูนเก่าบ้างก็จะได้มีอ่านแบบไม่ต้องกังขาใดๆเลยนั่นเองครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับทางด้านของ ThanTalk Unboxing Nisekoi รักลวงป่วนใจในครั้งนี้นะครับผม 1-25 เล่มจบในราคา 903 บาทแพ็กเซ็ตของทางสยามอินเตอร์คอมิกกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นั่นเองครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมว่าท่านผู้ชมสั่งกันมาแล้วหรือยังหรือว่าท่านผู้ชมมีเรื่องไหนที่สั่งมาแล้วอยากแนะนำให้ผมรู้จักด้วยบ้างแนะนำกันมาได้เลยนะครับผมแล้วผมจะเข้าไปอ่านและหาทางซื้อตามให้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมแค่นี้ก็ทำให้ผมรู้สึกดีใจกับท่านผู้ชมมากๆแล้วนั่นเองครับขอบคุณครับผมแล้วเจอกันใหม่กับ ThanTalk Unboxing ในวิดีโอหน้าจะเป็นมังงะรูปแบบไหนจะเป็นมังงะราคาเท่าไหร่แล้วจะได้หนังสือเรื่องเยอะแบบนี้อีกไหมติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย